สวัสดีครับ วันนี้ taladnatvintage จะมานำเสนอวิทยุธานินรุ่นหายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นที่มีเทปด้วยปกติบริษัทธานินประเทศไทยเนี่ย จะไม่ค่อยทำรุ่นที่มีเทป มาเยอะรุ่นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นวิทยุ เอ เอ็ม ซะมากกว่า ฉะนั้น มันจะมีน้อยมากๆนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นหนึ่งที่ ที่มีเทปนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ทุกระบบ ก็น่าจะใช้งานได้อยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบระบบเทปให้ดูก่อนนะครับ รุ่นนี้ลืมบอกไปเป็นรุ่น Tanin TC สาม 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 นะครับ ตองสามนะครับผม เดี๋ยวจะลองดูระบบเทปก่อนนะครับ มันเป็นรุ่นเก่านะครับ สภาพก็ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงยังปิ้งอยู่เลยนะครับ ขนาดสภาพแบบนี้นะครับ ผ่านมาหลายสิบปีแล้ว ยังใช้ได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวจะลองดูกรอระบบกอเทปนะครับ กอหน้ากอหลังนะครับ อ่าไอ้กอหน้ายังใช้ได้นะครับ กอกับหลัง อ่ายังหมุนอยู่นะครับ ครับ อ่าลองดูวิทยุบ้างนะครับ วิทยุ เอ เอ็ม ครับ
ผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชายเท่านั้นเอง
ค่ะ เพราะว่า คือ
พันข้อขาวเอยนึงก็ได้
เดียอย่างเดียว ก็อยาก
ในการกระทำก็ดี
อ่ามีเสาอากาศมีอะไรด้วยนะครับ ครับ เสาอากาศยาวมากนะครับ ประมาณ เกือบเมตร <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้นำเสนอวิทยุโบราณหายาก นะครับ ที่ คุณภาพดีๆนะครับ ที่ว่า คนนิยมกันหรือว่าสมัยก่อนคนจะ ชอบมากนะครับ เพื่อที่ว่า จะได้ ย้อน รำลึกถึงความหลังสมัยเด็กๆกันบ้างนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ